อยากถูกต้องครับพี่
<laughs> นะครับตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว
อ้าวครับ
นะครับผู้นำทีมงาน
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนวันนี้
เฮ้ย ยัง ผู้นำทีมงานเรายังไม่ออกเลย
อ๋อหัวหน้าหัวหน้าทีมงานต้องออกช้าที่สุด
นะครับ เออ นะครับออกทีหลังสุดนะครับถ้าต้องถามก่อนว่า
ยังไงครับพี่
แม่แม่พร้อมจะพบน้องซันหรือยังครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
เปิดกระสอบและเอามันออกมาได้เลยนะฮะ
แม่ คนเราไม่ใช่งู
โอเคครับพบกับน้องซันวงศธรครับ
เย้ สุดยอด
แม่นี่เชียร์ทุกคนเลย
เช็คเช็คเช็ค ไอไอมอนิเตอร์ขึ้นอีกนิดครับ โอ ม จะเป่าคาถามหารวยโดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เส น่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก
เสียงปรบมือจ้า
ทั้งแม่ค้าหาเปร
พระเอกออกแล้ว
ทั้งที่อยู่โรงงาน
มีบริการด้วย
สวัสดีครับ โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้าน ยายต้อง อกหัก
โอ้โห
ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทยได้ภาวนา ท่องคาถา ทั้งปีขอคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหา ไร แฟนผมมีรักใหม่ สุดสดใส แสนเศร้า มัวลงเชื่ออาจารย์
ว่าบอดี้การ์ดน่ารำคาญ
คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้าของครับเลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัล
ขอบคุณครับ
มาลัยน้ำใจนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าแม่ได้พิธีกรเรียกเลยนะฮะพร้อมเสมอนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ โอม มัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่ สุดสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือจ้า
สวัสดีครับทุก คน ง่วงไหมครับ
ง่วงครับ
เอ่อวันนี้
เดี๋ยว
วันนี้เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวชัยนาทนะฮะ
ทำไมฮะ
ครับ
ได้เห็นคุณซันมาพร้อมหมากระเป๋านะครับผม
บริการดูแล
ตายตายตาย
เออขอประทานโทษนะครับ
ครับ
ทำไมฮะ
มึงมาขนาดนี้กูกินเลยมั้ง
เฮ้ย บ้าอย่าตลกสิน้องซัน
support เพื่อนตลอดเวลา
อ๋อ
มานี่แป๊บนึง ทำแบบ
ใครฮะเป็นใคร
ทำแบบนี้เนี่ยใครเขาให้ทำ
มึงไง
เออไปใช้มันทำแล้วมึงไม่บอก โอ้ แม่จะบอกจริงนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ได้ใส่กัญชามาดีได้ไงล่ะแม่
เออ
ยังไงก็ขอบคุณด้วยเมื่อกี้เกือบลืมเนื้อเลยนะครับเพราะด้วย
เออ
อืม
การซับแต่น่ารักมากฝากด้วยครับน้องพี่แอดครับผม
ดู
แต่อยู่ข้างบนก่อนเต้นด้วยกันอย่าเพิ่งไป
เออ
แม่แม่เขาใจดีมากแต่ให้มาลัยด้วย
ครับผม อันนี้เป็นพระเอกเรื่องจอห์นวิกเล่นเป็นตัวนำนะฮะ
ครับผม ช่วงนี้ครับเราเลยเวลามาสักพักแล้วแต่วันนี้ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับขอบคุณ
ครับ
โอ้หลายท่านมากขอบขอบคุณทางยุ้งข้าวและอันซันฟอร์มขอบคุณพี่หลิวด้วยขอบคุณ
เยอะเลยมาเยอะมาก ครับ
อายิ่งยงและก็หลายท่านที่ไม่ได้มาผมก็ขอประทานโทษผ่านไลฟ์สดด้วยที่ผมไม่ได้บอกนะครับแต่ก็
พี่ยิ่งยง
ทักมากันเต็มเลยนะครับ
อ่าครับ
ทำไมมึงไม่ชวนกู
แหม
ครับเออน่ารักดี
ครับทำไมไม่ชวนอาอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ร่วมร่วมทำบุญกันไว้นะครับ
เออ ครับ
ร่วมทำบุญไว้
ขอบพระคุณมากขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยใครที่ชมลิเกเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเนื่องเลยครับเราเล่นแบบกระชับวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผม
มาครับวันนี้ครับคอนเสิร์ตของซันครับวงของผมครับจากศรีปทุม
สุดยอด
วงกัญญาครับชื่อกัญญาครับ
วงกัญญา
ครับช่วงนี้ครับ สนุกกับซันแล้วอยากรู้ว่าใครมีเอวบ้าง มีปะ
มีแน่ๆ
มีลูกบ้างนะ ลูกบ้างนะ ขวามีไหม ลูกบ้างนะ ขอแดนเซอร์ด้วยนะครับปินบอสดัน ร้องแบบร้องพร้อมผม ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นะแม่นักรักเนื้ออ่อน เขาหลอกผมเป็นใจเราร้อน
เออ
เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอนและไม่นึกว่าหล่อน
รับรางวัลฮะ
จะมีพิษร้ายแก้ผ้าให้มีเพื่อนชายเจอเธอที่ไหน
แก้แค้น มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลเอวมีแค่นี้หรอ น้องปูกับน้องพลอยสวยขยับสิจ๊ะ เหมือนเป็นลิเกติดวิก เขารับ ครับ
บริการ
รูปพันธ์สันฐานและความหล่อนอ่อนยังนอหรือคนเก่ายิ้มนิ่มดูดฟังไว้ส่วนสูงและสูงพอสมควร
บริการบริการรับรับติ๊ก
ผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่นป่วนที่มวล ผู้ชาย ซ่อนเล็บเมื่อเธอซ่อนร้ายจะเจอเธอที่ไหน
ยังไง
ยังไงปล่อยเธอลอยหน้า
ขอโทษ
ขอบคุณครับ
ออกมาเต้นกันนะฮะ
อันที่จิตผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรบทรักมันเย้าอยู่ ที่กัดฉันไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ใจทางด่วนฉันเรรวนเรือไร บอกให้รู้นี่มันอันตรายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวลขอบคุณนะครับ อันที่จิตผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวด
ขอให้ดูหัว
ไม่ตัดใจเฮ้ยไม่ตายก็โจร เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ใจทางด่วนฉันเรรวนเรือได้เฮ้อบอกให้รู้นี่มันอันตรายจะเจอเธอที่ไหน
ถ่ายรูปถ่ายรูป รับรางวัลต่อจ้ะ
ไอ้ยังไงจ๊ะไอ้ยังไงจ๊ะ
อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอ สุดยอด
ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณน้องปูที่รออยู่นะครับน้องพลอยสวยด้วยน่ารักมาก อยู่กับที่อยู่กับที่อยู่กับที่ ผมนับหนึ่งสองสามโยกพร้อมผมได้ไหม แต่รอบนี้
ยังไง
เราเบรกแบบ กระชากเต้นเดี๋ยวกระชากมารำกับผมซะก่อนฮะ
อ๋อ เออ
จัดรำวงให้เลยฮะ
เฮ้เฮ้
สำรวยลืมคำ
โอ้โห
และสำรำแล้วจะลืมอะไร
ลืมคำเหมือนสำรวย
สุดยอด
เอาลุกขึ้นมาอ่ะลุกขึ้นมา
ยกมือขึ้นมาพร้อมผม ยกมาพร้อมกันและโยกไป
เช่
ร้องได้ใช่ไหมเหรอ โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไมเจอเจอเจ้าไปรักใคร
ยังไง
ช้ำใจและสำรวยลืมคำ
ช้ำใจสำรวยลืมคำ
โซโล่
โอ้โหดูเอวชะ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 เฮ้เฮ้เฮ้
ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำมันยิ่งนะยุพินแล้วมายีมายำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจช้ำ
ยอด
ลืมคำช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
โซโล่ ขอเสียงกับงานไหว้ครูวันนี้หน่อยใครดังขอให้รวย เจอคนใจง่ายโชคร้ายจะได้ความซื่อ เสียคนคนนี้
รับรางวัลนะโอ้โหซองด้วย
เที่ยวไปทั่วบางระกำ
ตุจีแล้วเหรอเนี่ย
เพราะเรารักกันรักกันและซะจนดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมครับขอบคุณภาพน้องลีโอด้วยนะครับ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
เชิญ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 
เจ้าไปรักใครช้ำใจซ้ำรวยลืมคำช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
โซโล่พ่อผม
เอวมาเอวมาเอวมาเฮ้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 
เจอคนใจต่ำละชอบทำก็ไม่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็อยากระกำเมาเหล้าเดียวแพ้
เอ๊ะ
หายเมาแล้วก็ชุ่มกระชาก
ยังไง
เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตามน้องน้องตาลไปด้วย
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจซ้ำรวยลืมคำช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ โอ้โหสุดยอด
เจอคนใจต่ำอ่ะชอบทำเรื่องที่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็อยากระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มกระชากเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตา
มาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
ขอบคุณนะครับ
เจ้าไปรักใครช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
ครับ ขอบคุณครับ
ช้ำใจซ้ำรวยลืมคำ
ขอบคุณครับขอบคุณที่รักพวกเราดีมากเลยนะแม่เอาครับ
ฝากติดตามยุ้งข้าวเรคคอร์ดน้องๆทุกท่านเลยนะครับ
เชิญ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  ไหวไหมจ๊ะ
โอ้โห มันๆกันต่อเนื่องนะฮะ
ตัวแทนยุ้งข้าวสามสาวไหวไหม
ไหวแน่นอน
แล้วแม่แม่ด้านหน้าไหวไหมจ๊ะ
ไหวแน่
ด้านหลังนี่หลับหรือว่าไม่ไหวแล้ว
ๆโอ้โหวัยรุ่นพักนะ
โอเคครับงั้นต่อยาวๆเลยครับ
เฮ้ย
ว่า ดีเหมือนกัน ให้ใจเรามันเจ็บสบาย ฝันจะได้เชื่อฟัง
เชื่อฟัง
ไม่รักใครง่ายอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่หมดให้หมด
โอ้ยอะไรเว้ย
เลยต้องสดน้ำเฮล น้ำเฮลอกหักซะแล้ว เจ็บในละหัวใจ
มัน
ช่วยอยู่ของเธอให้เราไปแค่หาเรื่อง
ไปเสื่องหาแร่
ถ้อยคำสิ้นเปลืองเอารักแล้วไปฝากทำไม ก็แค่เขาพร่ำเธอ เขาพร่ำเพ้อ ก็คิดเกินไปยังไง เกินไปแล้วไงแล้วไง
ยังไงจ๊ะ
ต้องมานั่ง
อารมณ์ได้ช่วยกันว่า
จดจำ
ไม่จำฝังใจ
ใส่โอ่งหินและฝังดินเอาไว้อย่ามาน่ารักใครอีกนะ คนงานเหมือนกัน หัวใจและจะหายอักเสบ ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บและเจ็บ
เพียงไรและก็ขอบใจเธอ ที่ช่วยตั้งช่วยสอน หัวใจคนเธอ รักคุณของเธอ จะจำฝังใจจนตายขอรอบร้องผมว่า
ถ้าเขาไม่รัก
ยังไง
ออกหางานเขา
ทุกคน
ถ้าเขาไม่รักจะอกหักหัวใจเสียเสีย
ยอด
วันนี้ไอ้เนี่ย
โอ้โหจดจำไว้นะใจเจ้ากรรมตอบได้ยังไม่จำฝังใจใส่โอ่งหินและฝังดินเอาไว้อย่ามาใกล้รักใครอีกนะ คงนานเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ใจและจะหายอักเสบ
ให้หายอักเสบ
ถึงจะเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บและเจ็บ
อย่างไรและก็ขอบใจเธอ
ขอบใจเธอ
ช่วยกันช่วยสอน หัวใจคนเศร้า
หัวใจคนเธอ
รักคุณของเธอ
ยังไงจ๊ะ
จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอ้และเธอ
ยังไง
สะใจหัวใจ ใครมักง่ายไงไม่รู้ แต่น้องซันและคนที่มางานให้ครูนี้ไม่มักง่ายนะคะรักจริงแน่นอน
แน่นอนเลยเชียว
เอาเหนื่อยเราไม่เหนื่อยเฮ้ย
เมื่อยเราไม่เมื่อย
เราฟังไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่ เออไปได้เข้าใจหรอก
สุดยอด
เพราะฉะนั้นแล้ว
ยังไงจ๊ะ
ตรงนี้ บอกเลยว่า
ว่ายังไง
ไม่เกินสี่สิบ
โอ้โหสุดยอด
รู้ไหมวัดวัดกันตรงไหน
วัดตรงไหน
วัดเอวและเสียงกรี๊ด
โอ้โห
ถ้าไม่เชื่อ
ลองดู
ควงเอวและกรี๊ดให้ดูหน่อยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าน้องปูเอวดีจัดเลย
ออกตัวไว้ก่อนฮะ
ยังไงครับ
ไม่มีรถโรงพยาบาลนะจ๊ะ
โอ้โห
อย่าไปแข่งกันอย่าไปแข่งกับเด็กๆแม่ เพลงนี้ครับ อีกหนึ่งงานเพลง
ครับผม
เชื่อว่าทุกคนร้องได้ ร้องเพราะผมวันนี้งานด้วยครูผมตั้งใจที่จะมอบความสุขอย่างเต็มที่
ครับผม
แต่ด้วยเวลามีจำกัดมากเพราะฉะนั้นแล้วสนุกไปพร้อมๆกันนะครับ เจ็บใจโว้ยที่รักวาย น้องก๊อตโชว์เอวหน่อย ยกแก้วขึ้นมามามาก็ฝากมันลงคอพอพอพอความรักห่วยแตกเตะเตะเตะลุกเตะเตะเตะลุกเตะเตะเตะทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ผีแต่ก็ยังมาหลอกอยากดี เธอเรียนจากไหน เจ็บใจโว้ยที่รักทำเจ็บใจจังที่รักวายอกหักโว้ยแม้ไม่ตายมีไหมละดีกรีช่องปากสะใจโว้ยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา ขออีกแก้วเดียว
เดียวไปเลย
ยกแก้วขึ้นมามามาก็สาดมันลงคอไม่พอพอพอต่อความรักห่วยแตกเตะเตะเตะลุกเตะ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 ทุกวันไม่แพ้เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่พี่และแต่ก็ยังมาหลอกอยากดี เธอเรียนจากไหน เจ็บใจโว้ยที่รักพัง เจ็บใจจังที่รักวาย อกหักโวยแม้ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีช่องปากสะใจโวยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหว ดีกว่า แก้วนี้ทั้งน้ำตา น้อง
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย วัยรุ่นทั้งนั้นเลยที่นี่
ร้องและเต้นไปขนาดเจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใจดีแต่ก็ยังน่าหลอกอยากดี เธอใจนะ
เธอเรียกจากไหน
เจ็บใจโว้ยที่รัก เจ็บใจจังที่รักควาย อกหักโว้ยแต่ไม่ตายมีไหมที่กรีชมมา ตามใจโว้ยแล้วยังไง โอ้ไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ถ้าน้ำตา หา เจ็บใจโว้ยที่รักพังนี้ก็เจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแต่ไม่ตายถ้ามีไหมดีเกลียชมมาตามใจโว้ยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา เที่ยวขี่
เสียงอย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ยเสียงมา
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด